เดี๋ยวเอาต้นไม้เนี่ยไปวางไว้ตรงนู้น ทำให้มันสวยงามนะ แล้วก็ปรับหน้าดินตรงนี้ด้วย ตัวเล็กเอาดินมาเพิ่ม ส่วนต้นไม้ตรงนี้วางให้เป็นทางริมทางมันจะสวยกว่า
สบายดีแล้วเหรอคะท่านผู้จัดการใหญ่ เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานก็มาทำงานซะแล้ว จะรีบรวยไปไหนคะ
พอดีผมงานยุ่งอะครับ
นี่คุณจะไม่ถามฉันสักคำเลยเหรอว่าฉันจะไปไหน
ไม่ถามครับ เพราะผมไม่ได้อยากรู้เรื่องของใคร อ๋อ แต่ถ้าผมอยากรู้เรื่องของชาวบ้านเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปส่องเฟซเอง
ฉันรู้นะ ว่าลึกๆอ่ะคุณก็อยากรู้ ไม่ต้องไปส่องเฟซฉันหรอกเดี๋ยวฉันจะบอกให้ ฉันกำลังจะไปเลือกชุดแต่งงาน
เลือกชุดแต่งงาน
ใช่พี่รุธยอมแต่งงานกับฉันแล้วเราจะจัดงานแต่งงานกันโดยเร็ว ฉันต้องรีบไปเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวอ่ะไปแล้วนะ
แน่แน่ ชัวร์
เอ๊ะ ผมว่ามันชักจะยังไงยังไงอยู่นะครับผู้จัดการ ก็อีกแค่คุณสายขวัญแต่งงาน ผู้จัดการถึงกับทำหน้าบอกบุญไม่รับ
ไม่รับยังไง ผมก็แค่หมั่นไส้พวกที่มีความสุขส่วนตัวและไม่แบ่งปันให้คนอื่น คนเห็นแก่ตัว
ผมถามจริงๆแต่ครับ ผู้จัดการถามใจตัวเองหรือยังครับ
ถาม ถามถามอะไรยังไง
เอาผู้จัดการครับผู้จัดการก็ต้องถามใจตัวเองก่อนว่าตอนนี้ผู้จัดการกำลังรักใคร
ผมรู้นะผู้จัดการ ว่าผู้จัดการน่ะหลงรักคุณทานตะวัน ผู้จัดการมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ผู้จัดการจบเกษตรมาใหม่ๆมาเป็นผู้จัดการไร่องุ่นผู้จัดการทำงานด้วยความขยันขันแข็งจงรักภักดีต่อคุณทานตะวันมาตลอด
เออ
แต่ตอนนี้ผู้จัดการกำลังเปลี่ยนไปครับ
เปลี่ยนไป
ครับ
ฉันเนี่ยนะเปลี่ยนไป
ครับ
เปลี่ยนยังไง
ผู้จัดการเปลี่ยนใจ
ไม่จริงอ่ะ ผมจะเปลี่ยนใจได้ยังไง ใจผมเปลี่ยนไม่ได้หรอก ผมรักคุณทานตะวันยังไง ผมก็ยังรักคุณทานตะวันอยู่อย่างนั้น แล้วผมก็จะแต่งงานกับคุณทานตะวันด้วย อ่ะโอเค ผมไม่สาบาน แต่ผมสัญญา ว่าผมจะรักคุณทานตะวันแค่คนเดียว คนเดียวจริงๆนะ
อยากไปรักแต่หมดทั้งใจ มันมีแค่เธอ